ภาพล่าสุดสิงโต เดอะสตาร์ เรียกว่าเป็นหนุ่มเสียงดีที่เดินทางเข้ามาตามความฝันในรายการเดอะสตาร์ 5 จนทำให้หนุ่มสิงโตสหรัฐมีชื่อเสียงโด่งดังในวงการบันเทิงมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อเจ้าตัวเริ่มโตขึ้นหนุ่มสิงโตก็ได้ห่างหายออกไปจากวงการบันเทิงเพื่อไปตามหาความฝัน ด้วยการเรียนเป็นทหารซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าตัวภูมิใจที่สุดในชีวิต จนในที่สุดหนุ่มสิงโตก็ได้เรียนจบหลักสูตรนายทหารชั้นผู้บังคับหมวด ทำให้ได้ติดยศทหารชั้นสัญญาบัตรและประจำการอยู่ที่สถาบันเวชศาสตร์การบินกองทัพอากาศ ซึ่งนอกจากเจ้าตัวจะเดินหน้าในสิ่งที่ตัวเองรักแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ทำเอาหลายคนต่างพากันฮือฮาอยู่ไม่น้อยก็คงจะเป็นรูปร่างหน้าตาของหนุ่มสิงโตที่เปลี่ยนจากเขาเดิมไปมาก แถมหุ่นของหนุ่มสิงโตยังหล่อล่ำบึก กล้ามแขนเป็นมัดๆ แถมยังมีซิกแพคสุดเซ็กซี่ที่สาวๆหลายคนเห็นแล้วต่างต้องกรี๊ดกร๊าดไปตามๆกัน จนหลายคนแห่เข้าไปขายขนมจีบกันสนั่นเลยทีเดียว ล่าสุดหนุ่มสิงโตได้ออกมาโพสต์ภาพเปลี่ยนลุคใหม่ไว้หนวดเคราหล่อมาดเข้มเห็นแล้วทำใจสั่นสุดๆเลยล่ะค่ะถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการรายงานข่าว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวร้อนแรงในแต่ละวัน อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ